สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้ กระผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา มันไม่มากับประทับอกประทับใจเลยครับตื่นเต้นสุดๆเลยครับว่าที่สนามตินแห่งนี้โดยการแข่งบอลของ ทีม สงขลา FC และกับทีมอะไรครับ JW รังสิต นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะจุดผมก็มาจาก นารีทองนะครับ จุด หัวชนนารีทองก็ไม่มาในฐานะกองเชียร์ แล้วก็ขอบคุณ ทางคณะที่มาหลายๆคนเลยครับที่รอต้อนรับ แต่เลยปันพือก็ตามกับวันนี้ ทีมสงขลา FC ได้สามแต้มชัวร์แน่นอนขอพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาเป็นกำลังใจครับผม